เร็วมาก ทีมด้วย
เขาจะเช็คไอ้นี่ไง เช็คอุณหภูมิ
อ๋อ น่าจะไม่มีปัญหาหรอกมั้งถึงมือช่าง ช่างพี่
อุณหภูมิ รีเล่นไหม
แล้วแบ ตมาวันไหน
แบตมาวันจันทร์
เล่นเล่น
คามอนคามอน
ก็คงไปอันเลทใช่ไหม โอ้แบตจะโทรศัพท์จะหมดถ้าเล่นเกมมือถือเพลิดเพลินมากก่อนมาเลยมาช้า
ดูโปรไฟล์อย่าง
ได้แล้วเหรอ
ทำไมเครื่องค้างวะ
ใช่ไหมคะ แอดหา
เฮ้ย
ไม่เขาเพิ่งลงมายังไม่ทันหายหรอกไอ้เห็นบอกว่ามัน 2-3 ปีแล้วกว่าจะหาย
เขาก็เพิ่ง เขาก็เพิ่งลงมา ลงมาได้เดือนเดียวเอง
แต่ไอ้มีปัญหาอย่างอื่นด้วยไม่ใช่หรอตกลงปัญหามันคืออะไรเรื่องซิลิโคนอย่างเดียวไง
ก็ซิลิโคนใช่ ซิลิโคนอย่างเดียวเนี่ย
เพราะซิลิโคนที่ร้านมันให้มาไม่ดีแน่เลยไอ้ซิลิโคนอะ ร้านที่เขาไปทำมาเขาบอก
เดือนเดียวเองหายไปครึ่งหนึ่งใช่ปกติมันต้องอยู่ได้
เออร้านที่เขาไปทำมันเป็นปีนะ
2-3 ปีอย่างต่ำอันนี้คือ
อืม
เดือนเดียว
โดนซิลิโคน
ติดไหมเลย
โดนร้านต้ม
พายฟ้าด้วยนะ
ไป
ชื่อคลิปอะไรดีพะแนง
เออ คีบวาโลเหรอ
สตรีมไปแล้ว
อืม
ยิงลม
ยิงลมเยอะอะ <laughs> ยิงลม
เบื่อแล้วยิงลมยิงคมๆบ้างดีกว่าเงี้ยเหรอ
ยิงลมโดนลม
อะไรนะ
เออ
อะไรเบื่อแล้วยิงลมยิงคมๆบ้างดีกว่า
นี่ ได้ตั้งให้แล้วจัดเลย
ชื่อคลิปไอซ์หรือเปล่า
ไม่มีชื่อคลิปเขากลับมาแล้วฮะ <chuckles> เอาเอาใน
Come back come back
TikTok ชื่อคลิปนี้ใน YouTube ก็ฝึก EP ที่2เนี่ย <chuckles> มัน52เปล่าวะยังงงอยู่เลย ว่าใช่ไหม <chuckles> ใช่ ตอนนี้77องศา เริ่มเลยเริ่มเลย <chuckles> เรา
ออกไม่
เริ่ม
ลงแรงไม่
ได้ไหมนะ
เลยเริ่มเลย
ได้
เอ้า แม่มาจับคู่ได้
เออทำไมจับคู่ไม่ได้อะปาร์ตี้ถูกจำกัดนี่เขาเจอแบนเหรอ
คืออะไร ฮะ ใคร
ฮะ
ทำไม
โดนแบน2 IP 40
เออใครโดนแบน <chuckles>
สมาชิกต่อ อยู่ในคิวโซลี่เหรอ
ใครโดนแบน อ่า
โซลี่โดนแบนเหรอ
ไม่น่าใช่โซลีเล่นเกมอยู่แล้วเหรอ
สมาชิกต่อไปนี้โดนบทลงโทษคิวอยู่อ๋อ
เฮ้ยเราเหรอวะเดี๋ยวออกก่อนนะ
น่าจะไม่ได้กดโซลิโดน
ใช่เชิญใหม่เชิญใหม่
ทำไมเกมมันนิ่งไป
เนี่ยมันขึ้นอยู่ว่า
อ๋อ แชร์ มาครับน้อง
ต้องรอก่อน
ๆวันนี้พี่ตีมไหมตีมครับผม
วันนี้พูดมากไม่ค่อยได้นะ <chuckles>
เจ็บคอ
ยังพูดมากไม่ค่อยได้นะทุกคน <chuckles>
<coughs> ชื่อคิดว่าอะไรดี
เผือกอ่อนเออ
เผือกอ่อนโอเคเผือกอ่อนเออโอเคไป
มาครับ มัน
เราจะมาเล่นแบบ เงียบนิดนึงเพราะว่าเจ็บปาก <chuckles>
เอ้าทำไมมันขึ้นอย่างเงี้ยมันต้องขึ้นชื่อตอนดีวะโถเอ๋ย เออช่างมันเถอะได้เหมือนกัน
เออ ได้เหมือนกัน
แต่ว่าเขา เจอปิดกั้นการมองเห็นก็พิมพ์
อุ๊ย
อื
ชาร์จแบตเต็มขอผ่าน
ม
เม้นสอง <laughs> เม้นสองอ๋อเม้นแรกเป็นเม้น donate ใช่ไหม สวัสดีครับผมน้องกบ น้อง GGWS WWJS ครับผม
รอไป1 นาทีไปดูร้านค้าที่ไม่ได้เข้ามานาน ก็
ไอ้เขาอยากจะถามสาเหตุเหตุผล
ว่า
อะไรทำให้ไอ้เปลี่ยนชื่อดิส
มันก็เยอะแล้ว
มีคนแปลกหน้าเข้ามาเยอะใช่ไหม
ใช่
พูดได้เลยเขาจะบอกว่าเมื่อไม่นานมาเนี้เขาเตะคนออกจากดิสเหมือนกันไอ้ก็เลยพูดได้ว่าเพราะคนแปลกหน้าเข้ามาเยอะใช่ไหม
ก็เปลี่ยนชื่อเป็นกันจะได้แบบ มัน ไม่ใช่กลุ่มเฉพาะเจาะจงแล้ว
อืม เพราะว่า เมื่อไม่นานมานี้พี่มอสอะไปชวนใครก็ไม่รู้เข้ามาแล้วพี่มอสก็บอกว่าเนี่ยใครมีอำนาจในดิสนี้มั่งเตะไอ้พวกนี้ออกไปได้ไหมอะไรเงี้ยนี่ก็เลยบอกว่าเตะไงวะ
สวย
<laughs> แต่ไอให้แล้วไงก็เลยเตะให้ <laughs> ถึงไอให้ตำแหน่งเขาแล้วอะเขาก็เลยเตะให้
มีอำนาจทุกคน
เออ เตะ
ผมมาผมมาผมมา
เตะ
อะไรคือผม
อะ
ผมมาผมมา
ฮะ
อ๋อ อยากได้อำนาจเหรอ <chuckles>
อุ้ยเป็นรปภก็ได้
รปภโอเค
คือเขาสร้างมาแบบไม่มีอะไรเลยนะไม่มีการแนะนำตัวเข้าดิสมาก็ไม่มี
โอเคกดเริ่มได้แล้ว
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
การแนะนำตัว
สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ฮัลโหล สวัสดีครับพี่ผมเทนเองพอดีไปเปลี่ยนรูปมา
โอ้หัวล้านล้านใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ ผมมีหลักฐานผมรู้ว่าคุณคือใครแต่ผมยังไม่มีหลักฐาน <laughs> เออ ช่วงนี้แบบติดมีมติดมีม
เบียว เบียวมีมนะ
Sorry
ติดมีมในเมียวเบียว
เบียว
you like my profile?
มีม ผมจับตาดูแกอยู่
เบียวมีม
<laughs> เบียว
เออนี่โป
เออ
รไฟล์ใหม่
My new profile is it cool?
เดี๋ยว
โอ้ มาอีกทีตุ๊กตาเวล60เลย
อุ้ย
<chuckles>
เอาพี่ไอ้กลับมาเล่นได้แล้วปะ
ช่วงหนึ่ง
ใช่แล้วก็ตีมได้แล้วด้วยนะ
เอ้ยสุด
กลับไป
ขอบคุณที่กดไลค์
ยอด
จุ่มได้
แค่จะพูดมากไม่ได้ <chuckles>
แสดงว่า
เป็นไร
ก็อยู่เจ็บปาก
แล้ว
<chuckles>
เป็นไรวะกินของเผ็ดเหรอไอ้
ถ้าผ่าฟันคุดมา
ง่วงนอนดีกว่าเอ้ยได้เลยครับผมขอบคุณที่แวะมาทักทายนะฮะ
อืม แล้วมันหน่วงหน่วงไหมอะพี่
ยัง
ซ่อมมาหายหน่วงยัง
ก็ไม่หน่วงนะปกติอะ
โอเค
เหลือเปลี่ยนแบตขอตังค์เปลี่ยนแบตหนะครับ
ต้องติดอันนี้อะนะติดโดเนทอะ
แบตโน้ตบุ๊กมันก้อนกี่พันนี่ผมจำไม่ได้แล้ว
เสียไปเลย
หลายหลายบาทอยู่ไม่ใช่เหรอ แบตโน้ตบุ๊กอะ
ได้
3-4 พันนะประมาณ
อุ้ยแพงจัง
ผมหวังว่าคุณไอจะไม่ได้ซ่อมคอมจนถึงสิ้นปีนะ
ไม่ก็เหลือแค่ เปลี่ยนแบตแหละ
นอนดูมิโอเคครับผม
Match found.
พอแล้ว
นี่ยังไงก็ได้
พอ พอกับเครื่องนี้
ชิล
เราจะได้ไปเก็บตังค์ไปซื้อเครื่องอื่น
ๆชิล
ให้ ให้โน้ตบุ๊กได้พักผ่อนบ้างแต่ว่าอย่าเพิ่งพักนะ
ให้น้องได้นอน ไม่ใช่ตอนนี้
ปีหน้าปีหน้าหน้าหน้าอีกทีนึงอะ <chuckles> ปีหน้าหน้า <chuckles>
ๆอุ้ยฮาร์เบอร์
ได้แต่ยังไม่ใช่ตอนไหน
อืม พอดีปรับมาใหม่แล้วก็จัดเลย
เฮ้ยเราว่าเราซื้อฮาร์เบอร์บ้างดีกว่าวะ
ขอให้น้องอยู่สัก 2-3 ปี
แต่อันตีกลางอาณาเขตหายไปแล้วอ่ะ
Enough training.
เปลี่ยน เป็น
It's time.
เสียงมันเบาๆ
บลาย บลายทั้งโซน
ชิลแน่นะชิลครับผมอันนี้เป็น unrated ไม่ได้ลง rank เพราะว่าคนไม่ครบ
อ่ะมีพี่
พรุ่งนี้เจอกันเบียวโยคัน
มีกุยไม่มา
เฮ้ยพวกพี่จะลงแรงกันเหรอโอ๊ยแต่อย่าเลยดีกว่า หมายถึงผมเนี่ยอย่าเลย
วันนี้
เหรอ
ดีกว่า
วันนี้ชิวๆฮะ
เออเพราะไอดีไก่ตอนไอดีไก่ที่เอาไปเล่นกับพวกพี่มันน่าจะเปิดแรงโกไปมันไม่น่าจะสนุกแล้วแหละ
อ่ะ เรื่องที่ยากที่สุดในเกม
80โอเค
เดี๋ยวผม
โอเคเหรอ
แต่เน็ตอะเป็นไร
รอดูก่อน
80เป็นเหรอ
รอนี่ไงรอพี่ดุยมาพี่ดุยเดี๋ยวก็คงมาเล่นมั้ง
เออ
นี่
ตอนนี้แหละตอนนี้เปิดหลายแอป
โซนี่มาแล้ว
ใช่มาเลย
อยู่
เปิดไลฟ์อยู่ที่80คุณไอไม่มีแบบ
So
พัดลม
can you see my profile?
อะไรหรอ
Sorry.
ยา
เน็ตหลุดเหรอ
อังโก
Is it cool? Like my father.
ใช
มันขึ้นว่าเน็ตหลุดแต่มันก็ไม่ได้หลุด
่ Same.
My father take a photo.
<laughs>
ตัวแสบมา
เมื่อเราจะกลับมากินน้ำอัดลมได้
บาย
<chuckles>
โอ้โหใจจะขาด
What's the mission? Kill contract?
แค่เพลงก็ติดหูละ <laughs> เพลงอะไรอะ
ก็อยากจะบอกว่า
I forgot to.
Sorry, I forgot.
คือก่อนหน้าเนี้ยน้ำหนักเพิ่มภายในเดือนนั้นน่ะเพิ่มมา3
Reloading.
โล ผ่าฟันคุดทีเดียวน้ำหนักลดไป2
I want to try to headshot head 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 head
มัน มันกินยากไงพี่ ปกติอะมัน กินยากผ่ามันทด
no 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 no
ยิ้มก็ไม่ได้เลยนะยิ้มแปลก
พี่อย่าว่า พี่อย่าว่าแต่พี่เลยตอนผมไปอุดฟันกับไอ้อันนั้นอะอะไรนะไอ้ฟันผุอะกินอะไรไม่ได้พี่กินได้แต่น้ำกับไอ้พวกอาหารอ่อนๆอะโดนฟันแล้วมันปวด
โอ้ย ทำอะไรก็ยาก
โอ้ยไม่แหลกนะ
เอง
ๆเดี๋ยวอาทิตย์หน้าต้องไปตัดไหม <chuckles>
อืมเฮ้ยพี่ก็ไม่ค่อยเอ๊ะมันก็ยังมีหน่วงๆอยู่บ้างนี่หว่านิดหน่อย
ใช่เน็ตไม่ดีทีนี้มันขึ้นแจ้งเตือนอยู่
Show me a target.
อุ้ยแย่แล้วกระสุนปืนจะหมด <laughs> มาคอนเทนต์ตั้งแต่เริ่มเลย
โอ้ยกระตุกว่ะ
อุ้ย
นาย กระทืบมัน
กระตุกกระตุกกระตุก
Neutralized.
โอเค
โอ้โห
ไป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 ได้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 
ตุกว่ะ
กูก็กูก็กระตุกจริงพี่กระตุกมาก
คือมีใครตายยังเขาอยากโดปืนมันอะปืนเขาจะหมดกระสุน
แต่ตอนกลางวันพี่เล่นไม่เห็นเป็นไรเลย
คลาสสิกกันนะตุ๊กตา
ไอวะ
ใช่
มีแต่
ไอ
เฮ้ย
คลาสสิกกัน
วาเข้า
เฮ้ย
ไม่นะไม่นะ
โอเคไม่ต้องโดแล้ว
อุ้ยไม่
ตุ๊กตา
อุ้ย
อืม
ว่าตาย
ไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่านะแต่ ผมว่าตอนกลางคืนอะเน็ต
Last player standing.
โอ้ my god
หลายๆ ค่ายชอบมีปัญหา
อืม
โอ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกั้น
โอ้ยไม่เห็น
เอาเหลือคนเดียวอ่ะ
หมายของผมก็เป็น
ไม่ไม่ไม่หมายถึงในเกมเมื่อกี้
ตอนกลางวันก็
Star,
ที่เหลือคนสุดท้ายอ่ะ
keep that furnace burning, okay?
อ๋อใช่ใช่คนอื่นไปหมดแล้วพี่
อันนึกว่าคนอื่นเหลืออยู่
เดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ
อันเล็ก
อ๋อโอเค
พวกพี่ก็สี่มันลงแรงไม่ได้
saving saving
อ้าว
พวกพี่ก็สี่
เขาหลุดอ่ะทุกคน
เอ้า
โอ้
เน็ตหลุด
ไม
ยลูก
จริงเนี่ย่
อ่า
อ่ะ
เด้ง
อ่า
เด้งจากคอมเหรอ
ใช่ครับผมเน็ตมีปัญหา
เน็ต เน็ตเวิร์กมีปัญหาพี่นี่แวน8185
อ๋อ
network มีปัญหา
เน็ตมีปัญหาจ้าทุกคน อุตส่าห์ซ่อมมาแล้ว กลับบ้านมาเน็ตมีปัญหา
และ เออ แล้วมันเป็นจุดที่แก้ยากที่สุดด้วยนะเน็ตอะ เออ ถ้าไม่เพิ่ม speed เน็ตก็คือแบบว่า
เฮ้ย
ตาระวัง
ต้องย้าย ค่าย
I can see
ไอ้พวกนั้นมันชอบแฝง
ใช่มันก็มีอยู่แค่นี้เนาะ
เอ้ย ติด
เออทุกคน
ลงเลยพี่
หิวข้าวแล้ว
สิ
มี
เพราะของผมแต่ก่อนผมใช้ค่ายแดงไงแล้วผมก็เลยย้ายมาค่ายฟ้ามันก็ดีขึ้นเยอะเลยนะ
ที่อยู่ค่ายส้ม
ค่ายสมค่ายอะไรวะ
เน่งเราเหลือสองคนเหรอ
ใช่
เน็ตค่ายส้มน้อง ที่ตอนนี้รวมกับค่ายเขียวแล้ว
อ่ะ โรเทต
เดี๋ยวนะ
มันไม่เข้ามาแล้วอ่ะเอาไงพะเนง
นึกไม่ออก
โรเทตได้
เฮ้ย
นึกไม่ออก
แต่เรายิงก็ได้มันติดกับดักเราตรงนี้แน่เลย
ได้เลยรอช่วย โอเค
เฮ้ย
ข้างหลังนะ
โอเค
เย่
What can I do What can I do
กระสุนเหลือสี่นัด
เจ้
<laughs>
มีคนไอออกจากปาร์ตี้ไปแล้ว <laughs> คนไอเข้ามาใหม่เลย
กำลังใจเย็น เกมใหม่
โอเค
แล้วมันเป็นที่เน็ตด้วยก็ไม่รู้จะทำยังไง
เดี๋ยวทีนี้พี่ มันเป็นที่เน็ตมันแก้ยากมากเลยนะ
ค้างอีกไหม
Let's get it
นี่เด็กกรึกกรึก
สกูรุสกุสบรุส
อุ้ยตกใจ
โจลี่โจลี่
<laughs>
เอางี้จริงเหรอ
มันต้องแฟงแน่
มีเสร็จ
อืม
ไม่มี
ไม่มี
มีในห้องน้ำอยู่หนึ่ง
เฮ้ย
ห้องน้ำอยู่หนึ่ง
เฮ้ยเอ้ย เฮ้ย
ห้องน้ำอะไรวะพูดผิด
อะไรอะ
เขาช้าใช่ปะ มีคนติดกับดักวะ
ยังโหลดไม่เสร็จเลยดู
มีคนติดกับดักนะระวัง
โอเคไม่ได้ มันเป็นที่เน็ตอะ
เฮ้ย โอ้ไม่นะ
เลือดเหลือหนึ่งโอ้
อุ้ยหนึ่ง <laughs>
เออ
โอ้
เออ แต่มันน่าจะไม่ติด
โอ
กระตุกเลยทีนี้ในบ้านแดงกระตุกมากเลย
้
ว้า
โอ้
ยับเลย
โดนหัว
ไม่ทันด้วย
ยับยับเลยเพื่อน
พูดญี่ปุ่นดีกลายเป็นอังกฤษซะงั้น
กระตุกแบบดู
มาได้
ไม่รู้เรื่องแล้วอะพี่ตอนเนี้ย
พี่
อืม
พี่พูดญี่ปุ่นเหรอ
คือบ้านแดงกระตุกยับเลยอะตอนเนี้ย
If I may, I'll go in first.
น่าจะได้แค่บ้านดำไหมตอน
คะแนนขอปืนหน่อย
Their number.
เนี้ยที่แบบพอดูดีหน่อย
อ่า
ใจอยู่ไหน ไหน
คะแนนขอปืนหน่อยมีคนบอกให้เราพูดน่ะ
ต้องปิดที่หนึ่ง คือต้องมาตอนกลางวัน stream ไม่มีปัญหาเพราะว่าเน็ตดีตอนนี้เน็ตไม่ดี
เอา เฮ้ยไอ้น้องนี่
อ่ะขอหน่อยแต่เราไม่
<laughs> ต้องขอ